ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับร้าน Star massage เป็นร้านนวดเพื่อสุขภาพและมีอาหารขายพร้อมกันด้วยครับ มาครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไง ตามเข้ามากันเลย ว้าว แม่ค้าก็ใจดีสวยต่างหาก และนี่ก็คือคั่วไก่บำรุงสมองเคยทานกันหรือเปล่าครับถามว่าทำไมบำรุงสมองนี่ไงครับเขาเป็นคั่วไก่ที่ใส่แปะก๊วยด้วยทานอาหารและฉลาดไม่มีที่ไหนแล้วครับท่องในใจไว้ก่อนนะว่าคั่วไก่แปะก๊วยต้องที่นี่เท่านั้น Star massage ใช้คำนี้เลยใช่ไหมครับ
ตามภาษา
Star massage massage เกี่ยวอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ชอบอ่ะมีแปะก๊วยอ่ะชอบกินคั่วไก่แล้วฉลาด อันนี้อะไรครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นหอยทอดปะการังของเราค่ะ แต่อันนี้จะท็อปปิ้งแล้วแต่ลูกค้าสั่งอันนี้ก็จะทำให้ดูจะมีปลาแซลมอนแล้วก็กุ้ง
ว้าว มีแซลมอนด้วยอ่ะ
ค่ะเป็นหอยแมงภู่ธรรมดาต้องมีอยู่แล้ว
ว้าวโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะลองเลยนะให้ทุกคนได้เอาแซลมอนเลยดีกว่า
ค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะแค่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 
กรอบมากครับทอดจนกรอบมาก
มันจะกรอบ เป็นแบบปะการังค่ะ
คุณภาพมากทุกอย่างรู้สึกเหมือนจะ
มันอยู่ทะเลด้วย
ดีอะครับ อันนี้เป็น
ปะการัง
กินยากกินยากแต่โอเคผมตักได้ละ
น้ำซอสนะคะเราก็สูตรเองของที่ร้าน
อ๋อผมยังไม่ได้ราดซอสนะกินธรรมดาก่อนว่าอร่อยแค่ไหนนะ
ค่ะ ค่ะ
สดมาก แป้งก็กรอบมากเลยครับผมตักคำใหญ่เนี่ยมันจะน่าเกลียดไหมเนี่ยคือเหมือนออกแนวตะกาตะกามเลย <laughs> กินไม่หมดครับต้องตัดคำหน่อยแป้งกรอบจริงอะกรอบมากเลยแกรบแกรบตลอดเลยอะ สุดยอดเลยอะ ผมชอบมากเลยอะ ที่ผมชอบเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับซอสทำเองนะฮะบาร์หอยทอดนี่ซอสก็ทำเองรสชาตินี่อย่างนี้เลยฮะไม่มีคำว่าก๊อปปี้ใครหรือดีไม่ดีวันอนาคตข้างหน้าอาจจะมีเขาเรียกว่าแฟรนไชส์นะฮะส่งแฟรนไชส์ได้ ไม่แน่นะครับอนาคตมาฮะขอราดเพิ่มก่อนอร่อยถ้าไงอ่ะอุ้ยผมกินขนาดนี้มากเนี่ยเดี๋ยวมันจะ เห็นภาพที่มันดูมุมมามไปหน่อยถ้าไงขอเก็บภาพมุมมามไว้หน่อยนะเก็บไว้ใช้ส่วนตัวกับหลังกล้องแล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับ
และนี่ก็คือซอสสูตรทำเองนะครับของที่ร้าน และทางนี้ที่กำลังจะทานก็คือผัดไทยนะครับ เป็นผัดไทยกุ้งสดตัวโตๆครับ
สดชอบ
และผมก็ถ่ายภาพให้ดูกันเห็นแบบเต็มตานะครับว่ามันตัวใหญ่แค่ไหนครับ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆของร้านนะครับ ผมจะแพนไปรอบๆนะครับ ให้ได้เห็นกัน ส่วนนี้คือคุณกิติศักดิ์นะครับ เดี๋ยวเราจะได้นำมารู้จักกันว่าคุณกิติศักดิ์นี้คือใครอะไรยังไง และหนังสือเล่มนี้เกี่ยวข้องอะไรกัน บรรยากาศของร้านดีมากๆเลยครับ ดูเป็น family ดีครับ อันนี้ผมชอบ ตอนนี้ผมก็ได้นั่งคุยกับคุณกิติศักดิ์ธีระวิสิทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นผู้เขียนหนังสือเรื่องทำควายอะไรวะ และท่านก็ได้คลุกคลีกับการเมือง ไอเดียของท่านสามารถแก้ไขปัญหาการจราจรรถติดได้ภายใน1 นาที หนังสือเล่มนี้ผมขอฝากเพื่อนๆ ลองหามาอ่านดูนะครับ
อยากบอกว่าหลังจากเราอิ่มแล้วผมจะทำอะไรที่มันย้อนแย้งย้อนกระแสนิดนึงก็คือว่าอิ่มแล้วไปนวดครับทริปนี้ผมก็จะพาแฟนไปนวดครับครับงั้นเราไปนวดกันเลย
เชิญด้านนี้เลยค่ะ
ว้าน่ารักมากเลยครับนี่เดินเข้าไปข้างในครับ
คุณชูใจ เราอิ่มแล้วก็มาพักผ่อนดีกว่าเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญนั่งค่ะ
นี่ครับก็คือห้องนวดครับและนี่คือคนแต่ละคนครับนี่โอ้โหทีมงานสวยๆนั่นเลย
เชิญนั่งเลยค่ะ อันนี้เป็น welcome drink ค่ะ
อ๋อ welcome drink ครับ before massage
ค่ะ
good นี่เปลี่ยนรองเท้าครับเปลี่ยนรองเท้าสวยงามมีห้องนวดทั้งหมดกี่ห้องครับเนี่ย
ก็เปลี่ยนรองเท้า 8ห้องจ้า
8ห้องนวด
ค่ะ 8ห้องนวดค่ะก็จะเป็นห้องส่วนตัวทั้งหมดค่ะห้องนวดเท้าก็จะเป็นเก้าอี้คู่ค่ะ
จัดเต็ม
ที่มาด้วยกัน
โอเค กูดครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปนวดกันเลยดีกว่า
ตอนนี้แฟนผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะครับ พร้อมที่จะลงมือนวดได้แล้วครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า การนวดไทยดีแบบไหนอะไรยังไงทำไมนวดไทยถึงเป็นสมบัติของโลกไปแล้วครับตอนนี้ แหม่ ไม่ได้สิครับ เห็นแฟนตัวเองนวดแล้วแล้วก็รู้สึกว่าอยากคลั่นเนื้อคลั่นตัวขึ้นมาทันที ถ้ายังไงเดี๋ยวผมขอไปนวดก่อนนะครับ และเดี๋ยวมาจะมาบรรยายต่อว่าเป็นยังไงครับ
ครับตอนนี้ผมก็ลองนวดเสร็จแล้วนะครับผมบอกเลยว่างานดีมากครับสบายตัวสุดๆนี่ผมก็เสร็จแล้วก็ยังมีน้ำมะตูมมีอะไรมาบริการตลอดนวดดีมือถึงมะตูมอร่อย so good ชอบมากครับเดี๋ยวไงเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะอ๋อร้านนี้ก็อยู่ในบริเวณเดียวกันกับนวด Star massage แต่ร้านที่เป็นในโซนของอาหารก็เรียกว่าบาร์หอยทอดนี่บาร์หอยทอดของเราก็จะมีอาหารหลัก4อย่างค่ะตอนนี้หอยทอดปะการังค่ะ แล้วก็ผัดไทย คั่วไก่เส้นใหญ่ไก่กะเพรา
ร้านพี่ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ปากซอยลาซาน20เป็นห้องหมงมุมพอดีนะคะจอดรถได้ค่ะ
และนี่ก็คือที่จอดรถนะครับ ใครมีรถก็สามารถขับรถมาจอดได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลครับ ที่จอดรถมีมากพอครับ
เปิด 11 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มค่ะ
นี่มาถึงพี่เขาก็ให้ผมกินทั้ง 3-4 อย่างทั้งหมดที่เขามีครับนี่ผม
อันนี้วุ้นเส้น
ว้าวสุดยอดเลย
วุ้นเส้นค่ะ
เมื่อกี้ผมก็ไปนวดมานวดดีจริงๆครับ
ค่ะ
แล้วผมบอกได้เลยว่าราคาคนไทยมากๆนี่อาหารผมบอกเลยนะครับเริ่มต้น40 บาทแล้วมีท็อปปิ้งที่คุณอยากใส่แต่ละอย่างผมบอกเลย40 บาทย่านลาซานยุคนี้ไม่มีแล้วครับแต่ที่นี่มีครับเนี่ยขนาดเนี้ย40 บาทเนี่ยใหญ่กว่าหน้าผมอีกกระจาดอะคิดดูแล้วกันอิ่มมากแล้วผมบอกว่าสดไอตัวหอยทอดอะ แป้งทิ้งไว้ขนาดนานๆแล้วกินแป้งยังกรอบมากซึ่งผมไปเจอร้านอื่นไม่เป็นอย่างนี้นะผมขอการันตีเลยเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้พลาดต้องมาร้านนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดคนอยากมานี่แล้วเข้ามาไม่ถูกมีเบอร์สอบถามหรือมีอะไรบ้างไหมครับ
ค่ะมีเบอร์นะคะเบอร์ที่ร้านเลยก็คือ 02-361-6285
ถ้าเกิดมีคนมาเนี่ยแล้วบอกมาจากรายการผมอะ
ก็ลด 5%
5% เดี๋ยวก่อนนะ40 บาทยังกล้าลดให้คุณอีก 5% ถ้าคุณบอกมาจากรายการ Top Holy Elu คุณได้อีก
ค่ะ
5% มาปีดก็มีน้ำชาน้ำผมว่าแบบบรรยากาศภัตตาคารราคาข้างทางอ่ะผมพูดประโยคนี้เลยแบบใช่ถ้าไม่มาแล้วคุณจะเสียใจ
มาปี ค่ะใช่ค่ะ
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากฝากไหมครับ เพิ่มเติม
เกิดอยากมาเป็นบรรยากาศแบบชิลๆอะค่ะในราคาคือราคาคนไทยจริงๆอะยิ่งโควิดด้วยอยากให้ทุกคนแบบมีความสุขอะแบบว่ามื้อนึงแล้วก็มีความสุข
มีความสุขมาก ผมบอกเลยไปหามาคอมเมนต์โชว์ผมเลยนะ ถ้ามีที่ไหนได้ราคานี้และเยอะแบบนี้ ผมยินดีจ่ายเงินให้คืนให้คุณที่คุณไปกินมื้อนั้นมาเลย แต่ถ้าไม่มีขอให้มาที่นี่เถอะครับ ถ้ามาคุณจะไม่เสียใจ ถ้ายังไงวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่มากนะครับที่ผมได้ลองทานอาหารทุกเมนูของพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
เครื่องดื่มทุกแบบของพี่ และยังมีการนวดทุกแบบนี่ได้นวดเข้าไปอาหารดี ถ้าไงผมขอสรุปเลย ดีจริงๆครับ มาโทรมาจองคิว หรือนัดหมายได้ตลอด เพราะไงเปิดทุกวันใช่ไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะ
ไม่ปิดเนาะ
ตอนนี้ยังไม่มีวันหยุดค่ะ
เข้ามาจองครับ และโทรมานะครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ที่ได้ผมเข้ามาลองบอกนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ลาซาน20 ชื่อร้านอะไรครับ
Star massage แล้วก็บาร์หอยทอด
บ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนนะครับ ยังไม่จบยังมีต่ออีกหน่อย คือจริงๆแล้วว่าพี่หน่อยอ่ะจะมีการรับทำพวก pre-order อย่างเช่นน้ำพริกต่างๆนานาและทำส่ง ที่สำคัญเขายังมีผลิตภัณฑ์ VJ ซึ่งเป็นของพี่เขาเองที่รักษาโรคมะเร็ง และนี่คือไฮไลท์ครับ เห็นอย่างนี้ไม่ใช่ทำแค่ค้าขาย พี่เขายังมีร้านสักของเขาเองอยู่ที่สุขุมวิท 13 ซึ่งช่างสักก็ฝีมืองานดีมากๆ โดยส่วนมากเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาสัก แล้วก็ไปเติมของเอาเองที่หลังก็มีหรือว่าจะสักเป็นแนว tattoo เพราะว่าย่านนี้เป็นย่านของชาวต่างชาติ ส่วนเบอร์โทรที่ขึ้นตรงหน้าจอก็รีบโทรไปสอบถามและจองคิวได้เลยนะครับ
บ๊ายบายรอบสองครับ บ๊ายบาย